แล้วแม่ขึ้นหน่อย
ทำอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สไลเดอร์ปินบอกสไลเดอร์ สไลเดอร์ใช่ไหมปิน ใช่สไลเดอร์ปินบอกเด้อ
เห็นพ่อพาไปใส่ได้แต่เมื่อไหร่
ปลาเป็นสไลเดอร์ใช่ไหมปิน ไหลลงไปเลยเออ <laughs> สนุกละ ไหลลงมาเลยค่ะ โอ้โห
อืม อืม
จัดการปลาปลาเลยปิน ปินจัดการปลาปลาทำไงคะ ปินรูดการ์ดปลาปลา หูจัดการปินมันจัดการให้ จัดการให้แม่
อือหือ อือหือ
สนุกเหรอพี่
สนุกมากค่ะแม่
ทำอะไรกันพ่อลูกคือจับคอกันดีแท้คือคือแท้ เอาเอาปินมันจะหัวสักเด้อพี่พี่รู้จักหัวสักไหมคะ ทำให้พี่สิลูกพี่พี่
หัวสักก็คือการเอาหัวไปสักลาย
หัวไปสักลาย พอสักกลางเรียกหัวทิ่มสไลเดอร์ค่ะ สไลเดอร์น้องเหรอคะลูกสไลเดอร์ส่วนตัวเหรอคะ ขี่เลยเป็นขี่ ขี่
ลองหาได้ลูก
หนูระวังมือหรือว่าแม่เสียวเสียวกลัวมือหักก๊อกไหมมันขมพ่อนะ แล้วตัวก็จะทิ้งลงมาทันทีด้วย
ชีเชื่อไป ป่า
ปลานั่นแหละ ปลาของใคร ปลาปลาของใครคะ ของพี่ พูดก็ไม่ชัด อ้าวตกเลย ปินนี่ตัวครึ่งหนึ่งของปะปาแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เป็นสูงตอนนี้
พี่ปินน่าประมาณเก้าสิบเอ็ดนะปะ
เก้าสิบเอ็ด คูณสองก็เป็นแปดสิบอ๋อสูงเกินไปแล้ว
เกินครึ่งปะปาแล้วนะ สูงมากเด็กคนนี้ดีแล้วเหรอลูก สูงสูงอนาคตเด็กผู้หญิงสูงสูงเลย เผื่อจะเป็นซูเปอร์โมเดลให้แม่เป็นได้ไหมคะปี ซูเปอร์โมเดล
เดียว
ได้ไหมคะ I want to be a superstar เป็นบอก ดูดูทำเข้าดูทำเข้า ไหนขอดูดกัดหน่อยสิขอดูดกัดหน่อยสิ โอเคพี่จ๋าน้องปินขอไปเล่นกับป้าปาต่อก่อนนะคะฝากพี่จ๋ากดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด กระดิ่ง
<laughs> บอกพี่จ๋ากด subscribe ด้วยปินกด subscribe บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ